Audio Jungle.
สวัสดีครับผม เฮียจรัญ KRsmartCar มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับดูครับว่าวันนี้เรามีรถอะไรใหม่เข้ามาให้ชมนะฮะวันนี้รถเข้าใหม่สำหรับวันนี้นะครับเป็น Revo นะฮะ Revo ตัว Prerunner Cab นะฮะปี 2018 นะฮะเป็นตัว E Plus E Plus เกียร์ manual นะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะปี 2018 เกียร์ธรรมดาเลขไมล์คันนี้ 70,000 กว่าโลนะฮะ 70,000 กว่าโลปี 2018 นะฮะ 2018 ราคา 539,000 บาทนะครับเราไปดูกันว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะพาไปดูสภาพว่าโอเครถเดิมไม่เดิมสวยไม่สวยอะไรกันอย่างไรครับโอเคมาคันนี้นะครับคันนี้สภาพเนี่ยถามว่าเวลามาดูเลยเนี่ยโอ้โหเราก็เห็นนี่ หน้ากระจังของเขานี่แตกต่างกับคันอื่นนะฮะ ได้ชุดแต่งตรงนี้เขาเปลี่ยนหน้ากระจังตรงนี้มานะฮะดูหล่อขึ้นเป็นกองเลยนะครับเดิมๆเนี่ยกระจังไม่ใช่ตัวนี้นะฮะตัวนี้เขาแต่งมาดูสวยงามแล้วก็ใส่ขอบกรอบเนี่ยเป็นกรอบสปอตไลท์มาเป็นตัวแต่ง TRD มานะฮะตัวนี้ได้เป็น E Plus นะฮะ E Plus เนี่ยก็จะมีไฟ Daytime แล้วก็มีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะกระจังหน้านี่ดูสวยงามด้านหน้า เนี่ยดูแล้วเนี่ยก็คือไม่มีกระแทกไม่มีอะไรมานะฮะผมไปดูคานข้างในให้แล้ว ดูคานซับใต้หม้อน้ำอะไรที่เรียบร้อยคานรับกันชนให้เรียบร้อยแล้วรถไม่มีกระแทกมานะฮะรถข้างหน้าชัวร์ครับ สวยเลยนะฮะตัวนี้ได้โป่งล้อมาเรียบร้อยแล้วด้วยเจ้าของแต่งโป่งล้อมาดูสวยงามเลยนะฮะได้โป่งทั้ง4ล้อเลยแล้วก็เปลี่ยนลายล้อแม็กมาดูทันสมัยนะฮะยางเนี่ยได้ Bridgestone Dueler นะฮะเป็น265นะฮะ265ขอบ17นะฮะ265 657นะฮะยางได้เป็น Bridgestone Dueler ยางปี21กันเลยนะฮะ ยางฮะผมไล่ปียางให้นิดนึง สักครู่นี่ ยางปี21นะฮะยางปี21กันเลยใช้กันไปยาวๆเลยครับดอกยางยังสวยหรูดูดีนะครับ โอเคมาว่ากัน เรื่องสีสันว่าสีสันเป็นอย่างไรกันบ้างสีสันมีทำมาไหมมีโดนมาไหมนะฮะ ไล่แก้มกันมาก่อนนะครับแก้มสีเดิมนะครับสีเดิมไม่มีโดนนะฮะ ประตูมียิ้มตรงนี้นิดนึงนะฮะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับผม กาวประตูดูดีนะฮะ กาวแคปก็ดูดีนะฮะน็อตแคปดูดีไม่มีถอดไม่มีอะไรนะฮะเอากล้องส่องให้ก่อนครับกาวประตูกับกาวแคปครับผม คุณลูกค้าจะได้เห็นจะได้ทราบว่าโอเคแคปถอดไหมประตูถอดไหมโดนมาไหมอะไรไหมนะครับไม่มีนะครับตรงนี้ เดิมๆบางๆครับ สีโอเคดูดีมียิ้มตรงนู้นนิดนึงนะฮะ ดูตะเข็บกระบะให้นะฮะรอยเม็ดอาร์กระบะอยู่ดูดีนะครับอยู่ดูดีแสดงว่ารถไม่มีโดนมานะครับไม่มีโดนมา กระบะนี้ก็สวยหมดนะครับไม่มียิ้มไม่มีอะไรด้วยนะฮะสีเดิมนะครับ ใส่สติกเกอร์ตรงนี้มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงให้ดูโดดเด่นนะฮะคู่กับคิ้วล้อนะฮะไม่เหมือนใครนะครับ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายเป็นอย่างไรกันบ้างด้านท้ายอันนี้ เจ้าของก็ใส่เซ็นเซอร์ถอยมาให้เพิ่ม2ตัวนะฮะเพิ่ม2จุดนะเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ รถเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยเดิมๆนะฮะเดิมๆรถคันนี้เนี่ยเราเข้ามาเรายังไม่ได้แต่งสียังไม่ได้อะไรเลยนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงทีนี้ถ้าบอกว่าคุณลูกค้าบอกว่าซีเรียสกับริ้วรอยอะไรพวกนี้นะแจ้งมาเดี๋ยวเราแต่งให้เก็บให้นะครับอันนี้มาให้ดูกันเลยว่าโอเคสภาพเข้ามาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ดูกาวนะฮะดูกาวฝาท้าย ซีลกาวฝาท้ายนี่ ไม่โดนนะฮะ ไม่โดนรถไม่มีเข้าไม่มีโดนดูซีลกาวข้างได้แล้วก็ดูเม็ดอาร์คของกระบะทั้งสองข้างนะฮะเม็ดอาร์คของกระบะทั้งสองข้างไม่มี เลาะมาไม่มีทำมาใหม่เม็ดอาร์คยังอยู่ดูดีเช่นเดิมแสดงว่ากระบะเนี่ยเปลือกกระบะทั้งสองข้างเนี่ยไม่ทำไม่แต่งแน่นอนนะครับไม่มีกระแทกมาไม่มีอะไรมานะฮะฝาท้ายก็ไม่มีโดนมาไม่โดนท้ายมานะครับโอเค ว่ากันแถบนี้นะฮะว่ากันแถบนี้ว่าเดิมไหมนะครับเดิมไหมสภาพเป็นอย่างไรนะครับเดิมบางทั้งหมดครับกระบะนี้ไม่ทำสีนะฮะไม่ทำสีแล้วสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คกระบะอยู่ครบเรียบร้อยนะครับเม็ดอาร์คด้านหลังเก๋งก็อยู่ครบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีโดนนะ โอเคมาว่ากันตรงประตูครับประตูเนี่ยทั้งสองข้างผมมาดูประตูบานแคบนะครับแคบเขาก็จะมีซีลกาวอยู่เรียบร้อยนะฮะ น็อตแคบแล้วอะไรเนี่ยก็ไม่มีถอดไม่มีอะไรนะฮะแสดงว่าประตูแคบเนี่ยก็ไม่ได้แก้ไม่ได้อะไรนะฮะ สีเดิมๆนะครับ กาวประตูก็เดิมนะฮะกาวประตูก็เดิมหมดนะครับ ให้ดูนี่นิดนึงบางทีบางท่านเขาชอบดูตรงนี้นะครับก็โอเคดูพวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ฮะแสดงว่ารถไม่มีคว่ำไม่มีอะไรมานะฮะไม่โดนแน่นอนนะครับ ไล่มาเลยครับว่าโอเค ด้านซ้ายดูมาแล้วด้านหลังดูมาแล้วมาดูด้านขวากันบ้างครับว่าด้านขวานี่สีสันเป็นอย่างไรนะฮะ รถสีเดิมทั้งหมดนะครับสีเดิมทั้งหมดเลยแต่ว่าประตูมียิ้มนิดนึงนะฮะมียิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ เวลาคุณลูกค้าจะซื้อจะอะไรเนี่ยเคาะยิ้มให้ก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะโอเคเสร็จแล้วดูรอบๆมาเรียบร้อยแล้วรถไม่มีโดนไม่มีอะไรมานะฮะด้านซ้ายโอเคด้านหลังโอเคด้านขวาโอเคเรามาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะครับว่า สภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรมีโดนไหมมีเข้าหน้าไหมมีอะไรไหมนะครับดูกันที่คานหน้ากันก่อนเลยครับคานหน้านี่ รูน็อตรูอะไรนี่เห็นไหมตรงเนี้ยบางทีเราสังเกตก็ได้ครับว่า มันจะมีตัว L อยู่ทางนี้ก็จะมีตัว R อยู่นะฮะ รถรีโวเนี่ยมันจะเป็นคานเนี่ยคานตรงนี้ชิ้นหนึ่งตรงนี้คานตรงกลางนี้นะฮะชิ้นหนึ่งและอันนี้เป็นปีกข้างคานตรงนี้มันสามารถถอดได้อะไรได้นะฮะ แล้วก็ปีกข้างเนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ติดตรงนี้มันถอดไม่ได้นะฮะเราก็ดูรอยน็อตรอยอะไรก็ได้ว่ามันกลมมันดูดีไหมมันอะไรไหมนะครับไอ้พวกนี้นะกลมดูดีไม่มีปัญหาแล้วก็รอยเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรไม่มีปัญหาครับ รถปี 18 แท้เดี๋ยวให้ดูเพจครับ เพจเดือน 10 ตุลาคมนะฮะเดือน 10 ตุลาคมนะฮะรถปี 18 แท้ๆนะฮะเป็นตัวหน้าล็อกโคก่อนจะเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ ดูน็อตฝาโปรงน็อตฝาโปรงก็ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรนะฮะกาวฝาโปรงก็ดูดีนะฮะ ไม่ช้ำนะครับแผ่นกันร้อนใต้ฝาโปรงก็ไม่ช้ำไม่อะไรนะฮะสติ๊กเกอร์อะไรตรงนี้ยังอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะพวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เรียบร้อยดีนะฮะรถก็คือสรุปว่า ไม่มีโดนไม่มีเข้าหน้าไม่มีเข้าข้างไม่มีแกะตะเข็บอะไรตรงไหนมาเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีริ้วรอยมียิ้มบ้างเล็กน้อยเนี่ยตามที่ผมแจ้งนะฮะตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในครับว่า ข้างในมีอะไรบ้าง โอเค โอ้สะอาดสะอ้านครับ ข้างในตัว E Plus ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะได้วงหนังแท้นะฮะวงหนังแท้แล้วก็ มัลติฟังก์ชันพวกนี้ได้นะฮะถ้าเป็นตัว J หรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยตัวนั้นจะไม่ได้นะฮะตัว E กับ E Plus เนี่ยได้นะฮะ ก็จะมี ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ กุญแจได้รีโมท1ดอกนะครับ มาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ สักครู่เลขไมล์ 73,000 กว่าโลนะครับ 73,000 กว่าโล มาดูกันว่า ภายในสภาพเป็นอย่างไรบ้าง น้ำปงน้ำปัดไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรนะฮะ สวยงามดูดีสะอาดสะอ้านนะฮะมีจอเรียบร้อยนะฮะ พวกคู่มืออะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ เบาะเบอร์ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านดูดีนะฮะ โอ้เขามีเครื่องมือไว้เคาะกระจกไว้ให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าผ้าหลังคาเป็นยังไงบ้างนะเลอะเทอะไหมให้ดูให้เรียบร้อยทุกจุดทุกซอกทุกมุมกันไปเลยครับ คุณลูกค้าจะได้เห็นเหมือนดูด้วยตัวเองนะครับเหมือนดูด้วยตัวเองเลยนะฮะโอเคมาดูกล่องนะฮะกล่องเครื่องมือว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างบล็อกแม่แรงอะไรอยู่ครบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านรถไม่มีตำหนิไม่มีสนิมไม่มีอะไรครับ โอเค พาดูกัน ครบเรียบร้อยบริบูรณ์เหมือนดูเองเลยนะฮะสรุปกันว่าโอเคคันนี้ Prerunner นะครับตัว E+ นะฮะ E+ ปี 2018 2018 เลขไมล์ 73,000 กว่าโลนะครับเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเครื่อง 2,450 แรงม้านะครับ150 แรงม้าราคาเท่าไหร่นะฮะ ราคา 539,000 นะครับ 539,000 บาท นะฮะถ้า คุณลูกค้าซื้อเงินผ่อนเดี๋ยวมีลดพิเศษให้เฮียลดให้เหลือ 519,000 บาทนะครับสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ KRsmartCar ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Audio Jungle.